สวัสดีครับ จากศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาทำการติดตั้งที่ บ้านดอนสาคำนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ ก็ถือโอกาสนำปั๊มตัวใหม่เข้ามาแนะนำนะครับ เป็น HANDURO 750 วัตต์นะครับ สเปค 14.5 คิวนะครับ 14,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นท่อ 2 นิ้ว เดี๋ยวไปชมกันครับ ตัวนี้นะครับ 14.5 คิวของ HANDURO ตัวใหม่นะครับ ล่าสุด ท่อออก 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคกันนะครับ สเปคที่ตัวกล่องนะครับ 4 นิ้ว 14.5 คิวนะครับ ลึก 45 เมตร เป็นรุ่น 750 วัตต์ ท่อ 2 นิ้วนะครับ แบรนด์ HANDURO ปั๊มรุ่นนี้เป็นขดลวดทองแดงแท้นะครับ ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสรับประกัน 2 ปีนะครับ ดูน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อขนาด 6 นิ้ว ลึกอยู่ 30 เมตรนะครับ บ่อนี้ตาน้ำตาแรก 13 เมตร ถือว่าน้ำดีนะครับ ช่างเจาะบาดาลบอกว่าได้น้ำดีมากๆนะครับ วันนี้เลยเอาปั๊มตัวใหม่มาให้ลองนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ดูน้ำที่เราลองปั๊มนะครับ ตอนนี้ก็นองพื้น เดี๋ยวมาดูส่วนของโซลาร์เซลล์ ก็แผงที่ใช้ ตัวนี้จะเป็นแผงของ แบรนด์ Seraphim นะครับ Tier One เป็นแผงเนื้อ mono 405 วัตต์นะครับ ชนิด half cut cell นะครับ คือแบ่งครึ่ง เซลล์นะครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องเงาบังแสงนะครับ ถ้าบังข้างล่างข้างบนก็ผลิตไฟได้นะครับ ตัวนี้คือข้อดีของแผงรุ่นใหม่นะครับ เป็น half cut cell ใช้อยู่ 3 แผงนะครับ ในส่วนของงานติดตั้งตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างแบบ กัลวาไนซ์ให้นะครับกันสนิมให้ เป็นโครงสร้างกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ ก็ยึดน็อตให้ เดี๋ยวก็มีเทปูนให้นะครับ ในส่วนของกระบวนการสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บงานอยู่นะครับ ดูในส่วนของ control นะครับ Control ก็จะเป็น HANDURO นะครับ รุ่น 750 วัตต์ เดี๋ยวให้ดูไฟนะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 108 รอบเครื่องอยู่ที่ 3,000 RPM นะครับ กระแสอยู่ที่ 8.6 แอมป์ กำลังไฟอยู่ที่ 930 วัตต์นะครับ ตัวนี้มีระบบตัดน้ำแห้งนะครับ ตัดน้ำแห้งเองนะครับ ปรับรอบเองตามแสงแดดนะครับ มี เซิร์ชกันฟ้านะครับ มีชุดกาวลงให้นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูในส่วนของแผงเพิ่มเติมนะครับ Seraphim เดี๋ยวให้ดูที่ตัว nameplate นะครับ Seraphim 405 วัตต์นะครับ 3 แผง Tier 1 เบอร์ติดต่อศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ 0850150915 นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปดูตัวอย่างงาน ของเราได้ที่หน้าเพจศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ หรือทางช่อง YouTube ก็ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์เช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำอีกนะครับ ให้ชม เยอะๆครับถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ น้ำบ่อนี้ ตอนนี้เราทดสอบอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ น้ำก็ยังนิ่งอยู่ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ